รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
เฮ้ย
โอ้ย
อาหลุยเรื่องนี้อะไรมาเนี่ยอาหลุย
โอ้ย
ฮะ
ก็หนีตำรวจมาสิเฮีย
อ้าวแล้วพี่ไปทำอะไรผิดอะถึงต้องหนีมา
ข้าน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกก็มีลูกค้านะผู้โดยสารมาให้ข้าไปส่งที่หน้าร้านทองเขาก็บอกให้รอที่หน้าร้านพอไปเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็ใส่ไอ้โม่งถือปืนออกมาแล้วให้ข้าพามันหนีแล้วก็ตำรวจก็เลยไล่ตามมามันเป็นโจรปล้นร้านทอง
อ่าฮะ เอา
ยา
นี่ไงนี่ไงเนี่ยชอบรับผู้โดยสารมั่วเนี่ยเหมือนที่สุภาษิตเขาว่าไว้เลยว่าตกกระไดพลอยเชอร์มาน
ตลกจริงๆเลยเขาเรียกตกอะไรพลอยโจง
แล้วพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าเข้าไปข้องเกี่ยวเหตุการณ์ร้ายๆโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจร
อ๋อ
อ๋อเหรอ ถ้าลืมไปพูดตกอะไรพลอยเชอมางัวยังขำไม่หายเลย <laughs> นี่ตลกจริงๆอะ ต้องไงน่าอยู่ตัวแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต C&E
คุณนาย
หวาน ว่าแต่ว่าแกไปซื้อแตงโมมาให้ฉันเนี่ยแกไปขโมยเงินเข้ามาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วแกไปเอาตังค์มาจากไหน
ถูกหวย
ขายที่ ถูกหวย
ขายที่
ทำไมตอบไม่ตรงกันเลยอ่ะ
คืออย่างนี้ครับคือผมเนี่ยขายที่แล้วไปซื้อหวยใช่ถูกหวยก็เลยซื้อแตงโมมาให้คุณนายนะครับ
โอ้ อย่าบอกนะว่าไปขโมยเงินใครเข้ามา
ไม่หรอกครับ
ไอ้นิสัยที่ขโมยฉันไม่ชอบ
อ๋อ
อยู่ร้านฉันไม่ได้หรอก
ครับครับครับคุณนายแหมแค่แตงโมลูกเดียวเอางี้คุณนายไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวกินแตงโมเสร็จคุณนายไปล้างส้วม
เจ้าของร้านนะ
โหก็มีคนอยู่แค่นั้นก็ช่วยกันทำได้อย่าบ่นเลยครับคุณนายไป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 ช่วยกันยกไป
<laughs>
ไอ้เสื้อเรียกนางแมวป่า ทางปลอดโปร่งเข้ามาได้แล้ว ไม่มีคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตาโกหก
จะไปไหน
แล้วบอกไม่มีคน
เฮ้ย ไหนแล้วคนไม่มีใครสักคน
เอาก็แกไม่ใช่คนไง
เฮ้ยนี่ฉันอยู่นี่เหรอ
เงินอยู่ไหน
เฮ้ยเงินมันสามารถขโมยเงินได้เราก็ต้องสามารถขโมยเงินกลับได้อย่าให้มันลบเหลี่ยมเสื้อ
เฮ้ย
คนเลยคนเลย
เดี๋ยว เห็นกล่องใบนั้นไหม เงินต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
เงินบ้าบออะไรใครเขาจะมาซ่อนในนี้แล้วเอ้านี่จะเอาให้ดูก็ได้นี่ในกล่องมันมีอะไรบ้างเนี่ย ดูดิเนี่ย ดู มันมีอะไรไหม
ต้องลองดูไง
เฮ้ยมันไม่มีอะไรก็บอกอยู่แล้วไง เนี่ย ฉันเป็นเสื้อเก่าฉันมีเซนส์ฉันรู้มันไม่ซ่อนที่นี่แล้วไปที่อื่นไป เฮ้ย มีคนมา
อะไรของพวกมันวะเวลาฉันไม่ค่อยมีนะเว้ย
นั่นสิพี่
นัดฉันมาที่นี่นัดมาเพื่ออะไรวะ
ก็นั่นสิพี่
เฮ้ยแกแต่งตัวนี่คล้ายๆใครคนหนึ่งวะ
พี่ผมเล็กครับ
เล็กหนวดเคียว
ครับ
แล้วแกว่าฉันใคร
อะไรนะ เอ๊ะ ชินโฟเอส
มึงกับกูเดี๋ยวออกจากฉากนี้แล้วเลิกคบกันไปเลย เฮ้ยมีใครอยู่ไหมวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับมาแล้วมาแล้ว
เอ็งรู้ไหมว่าเอ็งเรียกข้าสองคนมาเนี่ยเวลาของข้าล่ะทุกวินาทีเนี่ยมันมีค่าแค่ไหน
ไม่รู้ครับ
เวลาของพวกข้าเป็นเงินเป็นทองเว้ย
อ๋อ
มีเรื่องอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวบัดนี้พ่อแม่เอ๋ย ที่คอยเรียกพวกเจ้าสองคนมากับเพราะว่ามีเงิน2 ล้าน
เดี๋ยว นี่ ไอ้หยอย
ครับ
เขาว่าเองพักเรื่องเต้ยเรื่องอะไรทั้งเองทั้งบ้างเถอะนะ เองเนี่ยมันร้องทุกอาทิตย์เลยมันอะไรของเองเนี่ย
ใจเย็นๆสิครับกระแสเดือนางเดือกำลังมานี่จะถึงแล้วนะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับไม่มีเวลามาฟังเองหรอก
มีอะไร
คือตอนนี้เราหาเงิน2 ล้านได้แล้วที่จะมาใช้หนี้แทนผู้จัดการของเราครับ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
หัวเราะอะไร
พ่อตายกันเหรอครับ ไอ้ย้อย
ครับผม
เอาเงินมาให้เขา
ครับ
รอแป๊บนึงพี่
มาแล้วครับ
วางตรงนี้
นี่ครับเงินที่จะใช้นี่ครับ
ใส่มาเป็นหีบเลยเหรอ
อ้าวเงินตั้ง2 ล้านนะพี่ๆนี่อ้าวเชิญนับเลยครับพี่
ไม่ใช่น้อย
นับเงิน
โอ้พี่มาใช้ผมนับผมเนี่ยนับ1 ถึง 20เดี๋ยวก็วนกลับมา1ใหม่ผมไม่สามารถนับถึง30 40 50 60ได้แล้วครับพี่
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมนับให้พี่แล้วกันนะครับปึกนี้1 ล้านอันนี้ครบ
1 ล้านครบ
อันนี้1 ล้านครบครับ
นี่พี่
ปึกนี้อีก1 ล้าน กรีดอันนี้ครบนะพี่
เฮ้ย
อ้าว
อย่าตกใจกับฉันปึกนี้โอเคเว้ยแต่ปึกนี้สิ
ปึกนี้ไม่ครบเหรอครับ
เกินมา3 ใบ
โอ้โห พี่ตาไวมากเลยนะฮะ
นี่เอาแบงค์20ไปสอดไส้ไว้ทำไมบ้าเปล่า
อ๋อ
ไปรวมกับแบงค์พัน
ผมกลัวปึกมันจะบางก็เลยสอดเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไป3 ใบ
โอ้พี่นี่เขี้ยวจริงๆเอาออกแล้วครับ
เอามาใส่ไว้ในนี้
นี่นะครับ
เดี๋ยวฉันจะเอาไปทั้งกล่องนี่
แล้วบอกพี่ไปก่อนนะครับเงินพี่ได้ไปครบแล้วนะ2 ล้านและต่อไปนี้พวกพี่แล้วก็เสียอย่ามาวุ่นวายและอย่ามายุ่งกับร้านของพวกเราอีก
ตกลง
เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ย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 
มาเฮ้ยอย่าไปใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแกสองคนเป็นใคร
จะเป็นใครซะอีกก็เจ้าของเงินเนี่ยที่พวกมันขโมยฉันมาเนี่ย
กล่องนะของแกผมขโมยมาแต่เงินที่อยู่ข้างในนะของผม
เฮ้ยกล่องเนี่ยของมันเงินเนี่ยของฉัน
ใช่ เงินเรากล่องเขา
น้องสาว
พี่เรียกว่าอะไรนะ
ตากูไม่ดีน้องสาว ขอกล่องตังค์พี่คืนเถอะ
นั่นแหละ
อยากเจ็บตัวเลย
โอ้ย
อยากเจ็บตัวเหรอ
แค่นี้เมียฉันไม่เจ็บหรอก
ฮะ อย่างนี้มันต้องต่อย
เจ็บ
อ้าวสลบเฮ้ยทำไมสลบง่าย
โอ้รังแกเมียฉันละอย่าอยู่เลย
นั่นไงกูว่าแล้ว
เอาไงครับพี่
เอาไงกับพี่
เฮ้ย
ครับ
ไปเอากล่องเงินมา
ได้ครับ
ต้องให้ลงไม้ลงมือ ดึงสิวะเฮ้ยไอ้น้อย
ครับ
ถ้ากล่องเงินไม่ได้แล้วก็เอาไปทั้งคนทั้งกล่องนี่แหละวะแกแบกเมียไปฉันแบกผัวไปเอง
ได้ครับ
โอ้ขนาดสลบยังจับกล่องอยู่เลยอ่ะ
พี่ช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลด้วย
อะไร
โอ้ตายมั่วกันใหญ่
ตายาย
โอ้นี่ตากับยายฉันขอโทษแล้วกันนะ โอ้ที่ทำไปเพราะว่าพวกฉันกลัวร้านนี้จะโดนยึดกลัวจะไม่มีที่อยู่
เอาไงดีล่ะครับ
เอายังไงแล้วก็เอาเงินใช้เขานี่ไปแล้วก็โล่งอกก็สิ
นั่นน่ะสิ
นี่พวกแกทำอะไรกันนะฮะ
อ๋อไม่มีอะไรครับก็ผมอะขโมยเงินลุงกับป้ามาแล้วก็ตอนนี้ใช้หนี้แทนผู้จัดการ มาตอนไหน
ทำไมอ่ะนี่เดี๋ยวก่อนนี่ตกลง พวกแกเป็นคนขโมยเงินเหรอเนี่ยฮะ
ครับครับ
คือที่พวกผมทำไปก็เพราะว่าไม่อยากให้ร้านที่เป็นมรดกตกทอดเนี่ยโดนยึดไปอะครับ
พี่ปานี
ผมนะ
มีเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
มีเรื่องใหญ่สิ
เรื่องอะไร
พี่ใจเย็นๆนะตั้งสตินะมีสมาธินะพี่อย่าตื่นเต้นพี่อย่าร้อนนะรู้เปล่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆบอกให้มีสมาธิไง
ไอพี่น่ะมีสมาธิเราเนี่ยไม่มีสมาธิ
อ๋อปู่กับย่าจะวางแผนจะมาปล้นร้านพี่เพื่อแก้แค้น
ปู่กับย่าจะมาปล้นร้านนี้เพื่อแก้แค้น
ใช่
ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมานี่ยังไม่เห็นปู่กับย่าเลย
โอ้ยนี่เขามาตั้งแต่เช้าป่านนี้เขาปล้นเสร็จไปแล้วมั้ง
นี่ปู่กับย่าคุณ แกมาแล้วครับ แต่แกไม่ได้มาปล้นฮะแต่ตอนนี้แกถูกลูกน้องเสียพาตัวไปแล้วครับ
ฮะ
เอาไงอะ
จะเอาไงแล้วก็ต้องตามไปสิ
ไปเหรอ
ไปเลยพวกเราไป
อะไรนะ
ไปดิ
ไปไหน
ไปด้วยเลย
นี่อะไรเนี่ยถามจริงเมื่อกี้มาพูดแค่นี้เหรอ
บอกว่าปู่กับย่ามาตั้งแต่เช้าแล้วป่านนี้ปล้นเสร็จไปแล้วมั้ง
ที่มาเพื่อแค่นี้
แค่นี้ครับ
ทีหลังไม่ต้องเข้ามาเอาคำพูดเนี่ยฝากเข้ามาพูดก็ได้
มาใหม่ๆต้องพูดไดอะล็อกง่ายๆไปก่อนเดี๋ยวรอฉากต่อไปมีมุกฮาไส้ขาด
ถ้าเกิดฉากต่อไปหาจังหวะใส่ไม่ได้อะ
ก็เป็นอาทิตย์ต่อไป
อาทิตย์ต่อไปถ้าอาทิตย์ต่อไปไม่ได้มา
ก็รอต่อไปต่อไปต่อไป นี่ครูตีมองหน้าผมอย่างนี้ นี่ผมมาที่เนี่ยผมไม่ได้มาง่ายๆนะครับ
นั่นนะ
ที่ผมมาวันนี้
เพราะว่า
ผมไม่มีงาน
อ้าวอ๋อ อาทิตย์นี้ไม่มีงาน
ไม่มีงาน
และอาทิตย์หน้ามีใช่ไหม
ก็ไม่มีงาน
อ้าว
ฝากบอกทีมงานด้วยนะครับ
ว่า
ถ้าบทพูดสั้นๆน้อยๆแบบนี้ไม่ต้องโทรอาทิตย์หน้าเนี่ยไม่ต้องโทรตามผมเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมมาเอง
อันนี้ดื้อ
นี่ไงเริ่มเยอะแล้วนี่เริ่มพูดเยอะแล้ว
ไม่เยอะแล้วนะ
เริ่มเยอะแล้วตอนแรกไม่มีอะไรเลย
ตีทำไมทำมามีมุกดีไว้ตัวนี้ เฮ้ยเรารู้สึกไหมว่าไอ้เดินนางเดินนั่นเราฟังแล้วเรารู้สึกเบื่อแล้ว
เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
ป้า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 
เงียบจริงๆเลยอ่ะ
หาใหม่
เฮ้ยนายเฮ้ยเอ็งจะอยู่ต่อป่ะฉากเนี้ย
อยู่นี่อยู่
เอออยู่ด้วยพี่
ไปไหนกับเขาแล้ว
ไปพวกเราไปดีกว่า
อยู่ไหน
พวกเราต้องไป
เอาไปได้ยังไงเล่า
ทำไมล่ะ
เจ้าภาพรออยู่จะรีบไปงาน
อ้าวนี่ไง
ไปเลยไปเลยครับรีบไปเลยเดี๋ยวไม่ทันเอาไปเร็วๆ
ไม่ไปแต่เราไป
ไปนะครับไปนะครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ตาครับ เอาชมพู่ไหมครับ
โอ้ชมพู่บ่อยแล้วเอาหนูเล็กมามั่งก็ได้
หมายถึงชมพู่ที่กินนะครับ
ไก่ไหมครับ เพิ่งไปซื้อมาให้คุณลุงเลยครับ
เท่าไหร่อะ
180ครับ
โอ้อันตรายที่หลังจะเร็วขนาดนั้นนะ แค่120กว่าแย่แล้วบนทางด่วน
ราคาไก่ครับ180ไม่ใช่ว่าเหยียบรถไปความเร็ว180
อะไรกันเนี่ย
น้ำ
ทำไมถึงต้องเอาอกเอาใจกันขนาดนั้นฮะ
ลูกพี่ที่ผมเอาใจมันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เอาหักขาไก่
คุณยายเนี่ยสิ มันกอดกล่องเงิน2 ล้านไว้แน่นเลยครับ
ยังไม่ยอมปล่อยอีก
ครับผม
อัดมัน
โอ้ยนี่เสียครับอย่าว่าแต่อัดเลยครับเฉพาะยายเนี่ยผมเตะจนอ้วกออกมาเป็นน้ำหมากแล้วล่ะครับ
แล้วก็ยังไม่ยอม
ไม่ยอมปล่อยกล่องเลยครับ
งั้นก็ฆ่ามัน
เอาฆ่ากันเลยนะครับอย่าอยู่เลยยายมึงตายว่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
เป็นใครกัน
ฉันเป็นหลานของปู่กับย่าปล่อยปู่กับย่าฉันอยู่นี่
โอ้ยฉันไม่อยากจะได้หรอกปู่กับย่าแต่นี่ฉันต้องการเงินที่ไอ้พาทีมันหลอกฉันมันโกงฉัน
เอาเงินให้เขาไปเพราะเป็นเงินของเขาถ้าอยากจะได้เงินแล้วก็มาเอาที่ฉันนี่เดี๋ยวฉันจะไปขายร้านอาหารแล้วเอาเงินมาให้พวกนาย
ขายร้านอาหารขายร้าน
เฮ้ยร้านแกอย่าว่าแต่คนเลยเว้ยหมามันยังไม่เดินเข้าไปเยี่ยวเลยเว้ย
เฮ้ย
โอ้ดูถูกนี่ฉันขอร้องเถอะอย่าทำอะไรปู่กับย่าฉันเลยให้ฉันเอาซากพวกเขากลับบ้านเถอะ
เฮ้ย ไม่ตาย
เอายัง
ก็ได้ เอางี้ดีกว่า ส่งลูกน้องมาสู้กับปลาเกี่ยวลูกน้องฉันสักคนหนึ่งไหมถ้าใครชนะฉันยกให้หมดแต่ถ้าแพ้ฉันยึดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามผมสักคำไหมว่าผมสู้คนหรือเปล่า
ฉันมั่นใจในตัวแกปลาเกียว
สมิงไปลุย
ได้เลย
อะไร
อะไรน้องชม มาทั้งสองคนพี่เป็นคนเดียวตายเลย
เราแข็งแรงอย่าไปกลัวสิเข้าไปสู้เขา
เจ๊งเจ๊งเหรอโอ้ยเจ๊งเหรอเจ๊งเหรอเด็กใหม่
หักฟันข้างหน้ามัน
เฮ้ย
โอ้ยดู
ดีมาก
ลูกพี่คงไม่มีใครกล้าหยามกับพวกเราแล้ว
แล้วมีใครจะกล้าอีกไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่ากระทืบมันทั้งคู่
เฮ้ย
เอาจริงวะ โอ้โห
พาที
โอ้โห ช้างกูอยู่นี่เองเหรอ อะไรอ่ะ
อ้าวเห็นต้องการช้างกูอยู่ไหนไง
คนละคนกันเอาไป
พาที
ฉันคือ เจ้าพนมสารคาม
เขามีแต่จ่าพนมยีลำ
อย่าให้พลาดนะฉันมั่นใจในตัวแกที่สุดเลยรู้ไหม
ครับเจ้าหน่อย ใส่
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าครับเจ้านาย
เอาดิ เป็นหน้าที่ของเองเว้ย
ระวังนะคุณ
ได้โชว์หนวดเคี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วไงว่ากูซื้อมาตัวเดียว
ดีมาก สุดยอด
ลูกพี่ ท่าทางจะไม่ไหวแล้ว อ้าว
ปะโต ด ฉันเป็นคนไม่สู้คนหรอก
คุณทำได้อ่ะคุณมันยอมแล้วอ่ะคุณทำได้เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้
พาที
เฮ้ย
ฉันเห็นแล้วความแข็งแกร่งของแก คุ้มครองปกป้องลูกสาวฉันได้แน่นอนฉันจะยกลูกสาวคนนี้ให้กับแก
เฮ้ยพี่พาที เขายกให้แล้วดีใจจังเลย
อะไรเนี่ยอะไร มันอะไรซาดิสอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
ดีใจว่าขาดง่าย
ส่วนแก ฉันพิจารณาดูแล้ว ต่อไปนี้ แกไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าออกไป
แกมีสิทธิ์อะไรไปไล่มันอำนาจการที่จะให้ใครออกหรือใครอยู่มันอยู่ที่ฉันเข้าใจไหม
โอ้โห ใช่ไหมลูกโอ้โห
ฉันจะบอกให้นะเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไอ้มุกฟันเหยินๆแบบนี้อำครั้งสองครั้งมันก็หมดแล้วนี่ก็แทบจะหมดมุกแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
ขำตรงไหน
อาทิตย์นี้ไม่ขำเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปผมก็ขำ
พี่จะบอกให้นะไอ้น้องตลกนี่นะออกมามันต้องฮาเลยเพราะฉะนั้นต่อไปเองไม่ต้องมาถ้าจะมาทั้งทีมันต้องมีแบบตัวจี๊ดจี๊ด
ตัวจี๊ดจี๊ด
ใช่
ก็เอาพยาธิมาเล่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุกนี้ไม่เคยดูเลยไม่เคยได้ยินเลยอะ ไม่น่าเชื่อ
คิดได้ยังไงเนี่ย
แต่ต้องสร้างมุกเพิ่มมันต้องสร้างมุกเพิ่ม
ครับผม
ตลกมันต้องมีตบมุกแล้วให้ฮาคมๆไปเลย
ตบมุก
ใช่ ดูร้องเพลงและตัวตบจะฮาอยู่ที่ตัวนี้
ตัวนี้
ฉันละมันตัวตลก บางวันแล้วก็เศร้าก็โศก เล่นไปแล้วทำไมตลกพอตบหัว
เฮ้ย พี่ว่าส่งคนอื่นมั่งเถอะ แหบไปหมดแล้ว
หรือว่ามึงจะให้ฮากว่านั้นนะยังไม่ทันร้องปุ๊บฮาเลยอะ
ทำยังไง
อย่างนี้ก่อนเลย
ปอกปอกปอก โอ้ยตีไม่เป็นแล้ว
เอาล่ะพาทีฉันจะรับแกเป็นลูกเขยเพราะว่าแกเนี่ยมีความแข็งแกร่งแข็งแรงและก็กล้าหาญ เพราะฉะนั้นแล้วแกนี่พร้อมที่จะปกป้องและดูแลลูกสาวฉัน ฉันยกให้แกฟรีๆเลย
ของฟรีดีป่ะครับ
เอ้า
ของฟรีก็ดีไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองซื้อ
ไม่หมายถึงว่าผมได้ของฟรีดีไหมเนี่ยเออดีผมปรึกษาตัวเองครับ
อ๋อพูดกับตัวเองครับนี่มึงบ้าใช่ไหมเนี่ย
ดีสิพอดี
รักกันดีๆนะลูกนะ
เราจะได้เป็นแฟนกันแล้วโซ่หน่อย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยพอแล้วไม่ต้องทิ้งแล้ว
เดี๋ยวไปถอดที่บ้านลูก